ภูมิใจนำเสนอมาก Serious Trader ไม่เก็บเล่มนี้ถือว่าพลาด Reading Price Charts Bar by Bar คู่มือวิเคราะห์พฤติกรรมราคาอย่างละเอียด เลิกใช้ Indicators ที่ซับซ้อน ฝึกให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์กราฟเปล่า ด้วยเครื่องมือง่ายๆ เช่น เส้นแนวโน้มและจุดสูงต่ำ เรียบง่ายแต่กลับทรงพลังกว่าที่คิด เรียนรู้การอ่านพฤติกรรมราคาทีละแท่ง เพื่อหารูปแบบราคาที่เป็นหน้าเทรดที่ควรเข้าทำและหาจังหวะเข้าออกที่เหมาะสม เป้าหมายคือ ผลกำไรที่ดีพร้อมลดความเสี่ยง ความรู้กลั่นกรองจาก Al Brooks นักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่มีประสบการณ์ทำกำไรสม่ำเสมอมากว่า 20 ปี เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรที่จริงจัง เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิม พิมพ์คำว่า Al Brooks แล้วเริ่มฝึกฝนให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ การอ่านกราฟให้ทะลุพฤติกรรมราคาตั้งแต่วันนี้